ชีวิตเลยคืออร่อย มันของเราก็ได้นะคะ คือร่อนมากทุกคน คือแบบเหนียวหนึบติดกันคือร่อนมาก อันนี้ไม่นะคะ เพราะว่าเราทอดทั้งตัวทุกคน ไก่ทอดทั้งตัวนะคะ ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ ประมาณสิบ เสร็จใหม่ๆคืออร่อยค่ะ ไม่ว่าเราทำอะไรอร่อยหรือไม่อร่อย ถ้ากินตอนร้อนๆคืออร่อยทุกคน <laughs> คือเปลี่ยนชา ไก่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ แต่คาดว่าข้างในกระดูกยังไม่สุกทุกคน ใช้ไฟอ่อนนะคะ ไฟไก่บ้านเรานะคะ อันนี้นะ แต่ว่าบางตัวจะมีตัวใหญ่กว่านี้นะคะ แต่ว่าอันนี้แอนหยิบมาคือแบบว่าตัวเล็กจิ๋วเลยทุกคน ตักว่าถ้าทำเสร็จแล้วกินร้อนๆคืออร่อยค่ะทุกคน กิน ห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีนะคะ นี่ อันนี้ก็คือมันบดของเราทุกคน นี่ กลับด้าน ทำสามว่าถ้าทำเสร็จแล้วกินร้อนๆคืออร่อยค่ะทุกคน อะไรนะคะ พี่ก็ทำสลัดให้คุณตาแล้วก็บอกว่าเธอรีบกินเลยไก่จะสุกแล้ว <laughs> คือไก่เหลืองไปครึ่งนึงแล้วทุกคน อันนี้ไก่คือเนื้อเหนียวมากทุกคน เหมือนไก่กินแล้วคิดถึงไก่ ซีอิ๊วขาวค่ะทุกคน นี่ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ตอนที่แอนใส่ไฟก็คือใส่ไก่ลงไปทอด มันบดต้มเสร็จแล้วก็เอาไปรินน้ำออกค่ะ เอาเกลือก็คือ ไม่รอให้ไฟร้อนมากนะคะ เป็นไฟร้อนปานกลาง ไก่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ แต่คาดว่าข้างในกระดูกยังไม่สุกทุกคน ใช้ไฟอ่อนนะคะ ไฟ อันนี้เป็นไก่ที่เนื้ออร่อยมากนะคะ ที่บ้านชอบกินค่ะ เป็นไก่ชื่อฮันสเตอร์นะคะ นี่ สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูของเราก็คือง่ายมาก ลูกเจี๊ยบทอดจ้า <laughs> มาค่ะ อะไรนะคะ พี่ก็ทำสลัดให้คุณตาแล้วก็บอกว่าเธอรีบกินเลยไก่จะสุกแล้ว <laughs> คือไก่เหลืองไปครึ่งนึงแล้วทุกคน มีกลางเลยเบอร์ห้าเลยนะคะ ทอดไปเรื่อยๆค่ะ ทำไปก็มองคุณตาไปนะคะ เธอกินเร็วๆหน่อยสลัด ซีอิ๊วขาวค่ะทุกคน นี่ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ตอนที่แอนใส่ไฟก็คือใส่ไก่ลงไปทอด ไก่จะมาเป็นตัวอย่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ไก่อันนี้เหมือนไก่บ้านเราทุกคน เนื้อจะแบบว่ามีกลิ่น ไก่จะมาเป็นตัวอย่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ไก่อันนี้เหมือนไก่บ้านเราทุกคน เนื้อจะแบบว่ามีเนื้อสุกใหม่จะร่วนซุยทุกคน เนื้อจะเป็นผงนะคะ จะร่วนซุยมากนี่ คือรินน้ำออกคือแบบเป็นเสร็จแล้วทุกอย่างก็หน้าตาเป็นแบบนี้ทุกคน ว่าไปลืมถ่ายสลัด ไม่มีสลัดทุกคน แต่ว่ากินหมดแล้วจ้าคุณตาค่ะ จะล่อนเลย ไม่ติดหม้อนะคะ จะแบบจับ ห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีนะคะ นี่ อันนี้ก็คือมันบดของเราทุกคน
ไก่ย่างของเรา
นี่ กลับด้าน ทำสาม ซีอิ๊วขาวค่ะทุกคน นี่ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ตอนที่แอนใส่ไฟก็คือใส่ไก่ลงไปทอดก็คนให้เข้ากันทุกคน แค่นี้ก็รอเวลาให้ไก่สุกนะคะ อืม ตั้งไฟอ่อนๆทุกคน ไฟมีทั้ง สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูของเราก็คือง่ายมาก ลูกเจี๊ยบทอดจ้า <laughs> มาค่ะ ไก่จะมาเป็นตัวอย่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ไก่อันนี้เหมือนไก่บ้านเราทุกคน เนื้อจะแบบว่ามีครัวสำเร็จทุกคน เราเป็นแม่ครัวยุคใหม่ น้ำเกรวี่สำเร็จค่ะ เป็นผงนะคะ มาเป็นผงเป็นซองทุกคน แล้วแต่เนื้อมันมานะคะ ก็มาทำการบดจ้า บุบบุบบุบให้เข้ากันนะคะ มันฝรั่งที่ต้ม ซีอิ๊วขาวค่ะทุกคน นี่ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ตอนที่แอนใส่ไฟก็คือใส่ไก่ลงไปทอดเป็นเป็นตัวเลยนะคะ จับรวมกันคือเหนียวหนึบเลยทุกคนค่ะ อร่อยเลยนะคะ อืม ดูนะคะ เดี๋ยวรอชม ตั้งไฟค่ะนะคะ เพราะว่าเราทอดทั้งตัวทุกคน ไก่ทอดทั้งตัวนะคะ ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ ประมาณสิบค่ะ จะล่อนเลย ไม่ติดหม้อนะคะ จะแบบจับ ห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีนะคะ นี่ อันนี้ก็คือมันบดของเราทุกคน
อืม ไก่ย่างของเรา
นี่ กลับด้าน ทำสาม ไก่ใกล้จะสุกแล้วจ้า
อืม
อาหารเกือบจะได้แล้วนะคะ
ความอร่อยของมันบดของแม่
เกือบจะสุกเกือบจะเสร็จแล้วอาหารกินเร็วๆหน่อย
คือ
พอค่ะ จะล่อนเลย ไม่ติดหม้อนะคะ จะแบบจับว่า ไก่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ แต่ทราบว่าข้างในกระดูกยังไม่สุกทุกคน ใช้ไฟอ่อนนะคะ ไฟดี มันบดต้มเสร็จแล้วก็เอาไปรินน้ำออกค่ะ เอาส่วน เพราะว่าเราจะมีน้ำเกรวี่ต่างหากทุกคน ใส่เกลือแล้วก็ใส่เนย ไก่จะมาเป็นตัวอย่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ไก่อันนี้เหมือนไก่บ้านเราทุกคนเนื้อจะแบบว่ามีนะคะ เพราะว่าเราทอดทั้งตัวทุกคน ไก่ทอดทั้งตัวนะคะ ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ ประมาณสิบเลยนะคะ พี่ก็ทำสลัดให้คุณตาแล้วก็บอกว่าเธอรีบกินเลยไก่จะสุกแล้ว <laughs> คือไก่เหลืองไปครึ่งนึงแล้วทุกคน มันก็ใส่น้ำเปล่า อันนี้ต้องคอยคนแบบ คนไปนะคะ เดี๋ยวมันจะจับตัว เดี๋ยวจะกะจับเป็นก้อนนะคะ ผงเกรวี่นะคะ มันก็ใส่น้ำเปล่า อันนี้ต้องคอยคนแบบ คนไปนะคะ เดี๋ยวมันจะจับตัว เดี๋ยวจะกะจับเป็นก้อนนะคะ ผงเกรวี่นะคะ รู้สึกใหม่จะร่วนซุยทุกคน เนื้อจะเป็นผงนะคะ จะร่วนซุยมากนี่ คือรินน้ำออกคือแบบ เป็นมาทำการหมักไก่กันค่ะ หมักไก่ก็ง่ายๆเลยทุกคน ใส่เครื่องสามเกลอลงไป แล้วก็ ดื่มธรรมดาเลย ใส่นมลงไปหนึ่งถ้วย ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ ใส่เกลือนิดเดียวเพื่อความแบบละมุนของเขานะคะ อะไรนะคะ พี่ก็ทำสลัดให้คุณตาแล้วก็บอกว่าเธอรีบกินเลยไก่จะสุกแล้ว <laughs> คือไก่เหลืองไปครึ่งนึงแล้วทุกคน เสร็จใหม่ๆคืออร่อยค่ะ ไม่ว่าเราทำอะไร อร่อยหรือไม่อร่อย ถ้ากินตอนร้อนๆคืออร่อยทุกคน <laughs> คือเปลี่ยนตั้งกระทะไว้ก่อนเลยจ้า ใส่น้ำมันเยอะๆให้ท่วมไก่เลยนะคะ ตั้งกระทะไว้ก่อนทุกคน แล้วเราก็ผงทุกคน คือแบบน่ากินหอมมากนะคะ นี่แอนก็จะปรุงโดยใส่นมนะคะ นมจืดของเรานมที่นะคะ เพราะว่าเราทอดทั้งตัวทุกคน ไก่ทอดทั้งตัวนะคะ ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ ประมาณสิบใส่นมลงไปจะรู้สึกแบบเละๆนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำ แต่เดี๋ยว ตุ๋นไปสักพักทุกคน เดี๋ยวจะละมุนรู้สึกใหม่จะร่วนซุยทุกคน เนื้อจะเป็นผงนะคะ จะร่วนซุยมากนี่ คือรินน้ำออกคือแบบ เป็นครัวสำเร็จทุกคน เราเป็นแม่ครัวยุคใหม่ น้ำเกรวี่สำเร็จค่ะ เป็นผงนะคะ มาเป็นผงเป็นซองทุกคน แล้วเองเลยนะคะ พี่ก็ทำสลัดให้คุณตาแล้วก็บอกว่าเธอรีบกินเลยไก่จะสุกแล้ว <laughs> คือไก่เหลืองไปครึ่งนึงแล้วทุกคน ใส่นมลงไปจะรู้สึกแบบเละๆนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำ แต่เดี๋ยว ตุ๋นไปสักพักทุกคน เดี๋ยวจะละมุน เสร็จแล้วทุกอย่างก็หน้าตาเป็นแบบนี้ทุกคน ว่าไปลืมถ่ายสลัด ไม่มีสลัดทุกคน แต่ว่ากินหมดแล้วจ้าคุณตาว่าถ้าทำเสร็จแล้วกินร้อนๆคืออร่อยค่ะทุกคน เนื้อสุกใหม่จะร่วนซุยทุกคน เนื้อจะเป็นผงนะคะ จะร่วนซุยมากนี่ คือรินน้ำออกคือแบบเป็น ไก่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ แต่คาดว่าข้างในกระดูกยังไม่สุกทุกคน ใช้ไฟอ่อนนะคะ ไฟครัวสำเร็จทุกคน เราเป็นแม่ครัวยุคใหม่ น้ำเกรวี่สำเร็จค่ะ เป็นผงนะคะ มาเป็นผงเป็นซองทุกคน แล้วแอน ซีอิ๊วขาวค่ะทุกคน นี่ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ตอนที่แอนใส่ไฟก็คือใส่ไก่ลงไปทอดค่ะ จะล่อนเลย ไม่ติดหม้อนะคะ จะแบบจับ ไก่จะมาเป็นตัวอย่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ไก่อัน